สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้ก็จะมาใช้ในสูตรนี้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วเลขออก01นะครับเลขออก01ไม่ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างนำสูตรนี้ไปใช้นะครับซึ่งรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วที่ออก87เนี่ยนะครับก็เข้า01นะครับเนาะ นั่นแหละนะครับซึ่งมันก็เนาะเลขมันออกมันเหมือนกันคล้ายๆกันมันน่าจะออกไม่แตกต่างกันเยอะหรอกนะครับเนาะในงวดที่แล้วก็มีอีกนะครับในเลขที่ออก17ด้วยเนาะ17ก็เน้นๆวิ่งล่าง1นะก็มา1นะครับเนาะนี่แหละเลขที่มันออกเหมือนกันคล้ายๆกันก็นำมาใช้นะครับซึ่งล่าสุดหวยออกในที่ใน01นะครับ01ตรงๆไม่ว่าจะเป็นบนจะเป็นล่างเอาสูตรนี้ไปใช้ ยังไงก็ขอให้สูตรนี้เดินดีอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับในสูตร01นะก็จะมีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับออกไปในที่62 6 6 2 1 3 5 0ถัดมาเป็น1 2 7 0 0 1นี่อันนี้ออกล่างอันนี้มาออกบน01ส่วนนี้งวดถัดมาออกไปที่ใน2 7 4 6 0 5นะครับอันนี้ก็จะเป็นในช่วงนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีอีกนะครับก็ออกไปในที่ใน8 8 7 6 1 9 9 3 8 2 1 0 1เนี่ยก็ออกบนเหมือนกันนะครับถัดมาออกไปในที่ใน1 8 9 0 2 2อันนี้ก็อีกช่วงหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอีกนะครับต่ออันนี้ก็ จะเป็นในที่ใน0 0 5 2 0 0 7แล้วก็1 6 0 1 5 4ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่1 1 1 1 6 0นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในอีกช่วงหนึ่งนะครับก็เป็นล่างเหมือนกันเนาะนะครับ7 4 8 9 3 6ถัดมาเป็น4 6 0 1 0 7นะครับแล้วก็7 3 3 8 2 2นี่แหละนะครับทั้งหมดที่เลขที่ออก01นะครับไม่ว่าจะเป็นออกบนนะครับหรือออกบนหรือออกล่างหรือออกล่างนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับเนาะมาดูกันนะว่ามันจะเอาตรงจุดไหนเนี่ยนะครับที่จะมาออกนะครับเท่าที่ดูผมไปดูแล้วนี่ก็คือจะนำนะครับไปที่ในหลัก10หลัก10ตรงไหนหลัก10บนตรงนี้เลยนะครับในตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ งวดนี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน5นะครับ5นี่ก็มา5 9นี่ก็มา9 0นี่ก็มี0 3นี่ก็มา3นะครับเนาะนะฮะเนาะอ่ะก็นะครับล่าสุดนี้จะเป็นในที่ในตัวไหนถ้าเท่าที่ดูแล้วนะครับ มาล่างมาบนมาล่างมาบนเนาะ นะฮะ อันนี้0 3นะฮะ ก็แสดงว่านะครับเนี่ยมาล่าง มาบน มาล่างมาบนก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย ก็คือถ้าตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องเป็น1นี่1จะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่นะถ้า1มานี่มันมักจะมาต่อนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย1วิ่งล่างอีกนะครับเนาะ อ่ะนะครับ1จะมาไหม1จะออกหรือเปล่านะครับแต่บางทีก็พอหวยออกมาแล้วอาจจะไม่มี1ก็ได้นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไปแล้วกันนะครับเนาะบางทีหวยออกมาอาจจะไม่มี1ก็ได้นะครับซึ่งเท่าที่ดูต่อไปอีกเนี่ยนะครับแล้วตัวไหนนี่พอจะมาจับกับ1ได้นะครับก็เท่าที่ดูแล้วก็นำในหลัก10นะครับหลัก10งวดก่อนหน้า หลัก10งวดก่อนหน้าจับมาลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับเนาะอย่างเช่นใน งวดนี้นะครับเนี่ย ก็นำหลัก10หลัก10ก็คือ0 0เพิ่มไป1แต้มลดมาก็จะเป็นในที่ใน9แล้วก็8เนี่ยก็มาจับเนี่ย5 0นี่มานะครับมาในที่ในบน อันนี้เหมือนกันนี่0เหมือนกันเลยเนี่ย ก็คือเอาหลัก10เนี่ยหลัก10งวดก่อนหน้าที่นะครับงวดที่ออก0 0 1นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น8 9 0 1เนี่ย ผลออก90เนี่ย90เนี่ยจับง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็น5เนาะ เพิ่มแต้มไปเป็น6ลดแต้มมาเป็น4แล้วก็3เนี่ยผลออก60นี่0นี่6แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ3ได้3แล้วเนาะนี่ ก็นำตัวเนี้ยนะครับ0ไปเพิ่มแต้มเป็น0ก็ต้องเป็น1สินะครับลดแต้มมาเป็น9แล้วก็8เนี่ยก็มา38นะครับ ก็แสดงว่าในช่วงล่าสุดเนี่ยต้องนำในหลัก10ก่อนหน้าก็คือ4เพิ่มแต้มไปเป็น5ลดแต้มมาเป็น3แล้วก็2นะครับ อ่ะนี่แหละนะครับก็ถ้าแล้วให้ผมจับคู่ก็จะได้นะครับในที่ใน1 1 2 1 3 1 4แล้วก็1 5เนี่ย นะอ่ะใครชอบในเด่น1ก็ซื้อไว้ติดไว้นะครับแค่ในนะครับ4ชุดนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะมันอาจจะเพิ่มแต้มไปอีกก็ได้เนาะอาจจะเป็นตัวรองนะครับ เนี่ย1 6ก็ได้ นะครับ ก็ถ้าเบิ้ลมันเบิ้ลมีโอกาสมาไหมงวดนี้มันก็มีโอกาสนะครับเนี่ย เนาะมา2 2 1 1 2 2เนี่ย ติดเลขเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเพราะว่านะครับ เพราะว่าหวยออกวันที่22นะครับ เนี่ยเพราะว่าวันที่22ก็เลขอาจจะออกเลขเบิ้ลก็ได้นะครับแต่ก็ มันอาจจะออก22อีกก็ได้นี่เนี่ย เท่าที่ดูแล้วเนาะมันก็มีโอกาสที่จะออกเลขเบิ้ลนะครับในงวดนี้เนาะ เด่น0ก็มี0มี0มี0เนาะหรือว่างวดนี้จะมี0เนาะ0ใน05 09 06 596ก็ใกล้เคียงเนาะ07 08หรือเปล่าถ้า0มานะครับเนาะ อ่ะลองนำไปจับแล้วกันนะครับนั่นแหละก็ เหมือนในงวดที่แล้วเลยเนาะ เนี่ย ไล่ดูแบบเนี้ยนะครับมันมาล่างเนาะ เนี่ยก็ยินดีด้วยนะใครที่นำสูตรนี้ไปจับนะครับสลับในที่ในงวดที่แล้วนะครับเลขที่ออก17นะฮะ ก็นะครับก็ใช้ได้เฉพาะในงวดที่ออก17นะครับเนาะ อันในงวดไหนออก17นี้เอาสูตรนี้มาใช้เลยนะครับสลับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีเลขนี้เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ